กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปแล้วด้วยนะคะให้ด้วยจากที่ด้วย วิ่งเข้าไปเอาไปเร็วๆช่วยดิ
นี่เกมอะไรคะเนี่ย
For in the weather
จัดการซอมบี้
แล้วมีซอมบี้ตัวโหดด้วยปะ
ทำไมป๊าป๊ามีปืนเยอะแยะขนาดนี้คะเนี่ย
ปะ ถ้าป๊าเคยเล่นกัน
เราเคยเล่นกันแล้วเหรอคะโอ้โห secondary special
ป๊าเราสามารถจัดการซอมบี้
มีหน้าไม้ด้วยเหรอเนี่ย
ฮะ เพื่อนล่อมาเต็มเลยเพื่อน เพื่อนวิ่งใส่เกียร์หมา เอาสกาวเข้ามา
เลเวล51 require ด้วยเหรอคะเนี่ย โอ้ต้องเลเวลสูงขึ้นด้วยถึงจะใช้ได้อันได้
ป้าเข้ามาเล่นเกมได้แล้ว
เอ้ยมี Among Us ป้าเจอ Among Us แล้วป้าใช้ปืนอะไร ป้ามีแต่ปืนลูกซองธรรมดา
สองลี่จะนำป้าไปเอง
ป้ามี sniper
ป้าเปิดแอร์เร็ว ป้าเข้ามา
เสียงอะไรอ่ะ
เลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยป้าได้ sniper มา
sniper เหรอ easy ค่ะ เป็นตัวป้า
ไหนตัวรี่อยู่ไหน
ป้าเป็นก้าวอาหารแล้วจานอะไรจาน
เปี้ยง โอ
มาลาโดนขวัญ
้ยยิง เดี๋ยวมันจะหมดอยู่แล้วโอ้โหมีปืนเลเซอร์ด้วย
ป้ามานี่ป้ามานี่ไปเลย
ต้องไปโซนไหนครับเพย์เกมนี่เหรอคะ
เพเกมไปเลยค่ะ พอเราเริ่มเอฟ easy กันลงเริ่มไปก็เป็น hard นะคะ
แล้วเราจะไปยิงตรงไหนเนี่ย
เนี่ยค่ะยิงตรงสูงเลยค่ะไปเกมหนูเจอซอมบี้แบบ hard ด้วย เราต้องเอาชีวิตรอดช่วยด้วยช่วยด้วย ป้าอย่าเพิ่งลงมาห้ามลงมานะ
ทำไมคะ
รีบตกเฮ้ย ป้าข้างล่างข้างล่างลงมาจัดการได้เลย
ป้าจัดการให้หมดแล้ว
ข้างบนข้างล่าง
ตรงไหน
โอ้โหซอมบี้พังห้องเรียนมาเลยเหรอเนี่ยพวกเราเรียนกันอยู่เนี่ยเมื่อกี้อะ ใช่ไหมป๋า
ใช่ค่ะ มีปืนด้วยเหรอข้างบนเนี่ย
โอ้โหป๋าเฮ้ยมันมาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ย
ทำ ไมมีไฟลุกด้วยครับ
ช่วยด้วยวิ่งแตกตื่นบ้านพัง ช่วยด้วยป้า ช่วยด้วย
ไปยิงแล้วไปยิงให้แล้ว
ข้างล่าง
ไปยิงข้างล่างให้แล้ว
ป้ามานี่ตามหนูมา
เดี๋ยวนี่ป๊ากำลังซูมให้ป๊ากำลังซูมให้
ป้าช่วยด้วย
อ้าวป๊ามาช่วยแล้วป๊าวิ่งโดดลงมาแล้ว
ป้าไม่ใช่หนูอยู่ข้างบน
ดีตรงไหนป๊า
ซอมบี้มาบ้าน
ไปยิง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 
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนช่วยด้วย
อยู่ข้างบนตรงไหนคะ
ข้างบนบ้าน ข้างบนที่ตั้งแขนมาข้างบนนั้นน่ะ
ป้าขึ้นไปยังไง
ช่วยด้วย
ลิลลี่กระโดดลงมาเลย
ก็ด้วยนะ พร้อมนะปึ๋ง
พร้อมเลยป้ายิงคุ้มกันให้
ปึ๋ง
ลิลลี่กระโดดลงมาตรงไหน
ตรงมาแล้ว
โอ้เขามีให้เลือกว่าจะเอา shotgun ไหม
หนูเอาป้าไม่ตามรีบมาตามรีบมา
ไหนลิลลี่อยู่ตรงไหนคะ
จุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ปลอดภัยที่สุด
ทำไมเขาให้ teleport to lobby แล้วคะหมดเวลาเหรอคะ
shotgun เฮ้ยเฮ้ยพระจันทร์สีเลือด พระจันทร์สีฟ้าบ้านใครพระจันทร์สีฟ้าวะเนี่ย ซอมบี้ปืนเถื่อนหรือเปล่าเนี่ย ข้างหลังป้ามาเพียบเลย
ข้างหลังมาป้าเพียบเลยรียิงคุ้มกันให้ป้าด้วย ป้าเลือดเกือบตายเลยค่ะ
ป้าอยู่นิ่งๆป้าอยู่นิ่งๆ โอ้โหยิงไม่โดนป้าป้าป้าอยู่นิ่งๆไอ้ยิงเสร็จจุดป้าป้าเลย
ป้าต้องวิ่งยิงครับไม่งั้นมันจัดการป้าแน่
เออ ไป นี่แหละ shotgun นี่แหละที่สุดแล้ว
ป้ายิงนัดเดียวตายค่ะ
อุ้ย
ไหนบอสอยู่ไหน
บอสอยู่กับลี่ช่วยด้วยบอสบอสอยู่กับหนูจ้าก้อยบอส
ป้า กำลังยิงบอส
บอส กลับมาอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง เออไม่โดน บอสตาย
เรียบร้อยป้าคิวบอสแล้ว
คิวบอสแล้ว
ปืนป้าแรงครับแต่ป้าต้องยิงจากไกลๆ ตุย ตุย
ไป
ตุย ตุย
ตัวหนึ่ง
ป้ายิงตัวอ้วนให้ตุย
shotgun ดีกว่าตั้งเยอะไป
ตุย
ยิงรัวยิงรัว นี่ไงบาซูก้ายิงได้ที่เฮ้ยให้บอสมา
ไหนบอสจ๊ะ
เนี่ยตรงกลางของหนูเนี่ยมันมีตัวใหญ่มากโอ้โหใช้บาซูก้าจะจัดการนะ
งานตัวเดียวได้เลยเหรอป้าซูมได้ป้าซูมได้ ป้าซูมให้ป้าซูมให้บอกมา
เนี่ยอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ช่วยด้วยนั่นน่ะ
ไหนป้าไม่เห็นเลย
เนี่ยช่วยด้วย
ไหนฮะ ตรงไหน ลิลลี่มาเนี่ยลิลลี่ใช้แบบซูมดิแบบป้าซูมได้ไหม
ซูมได้ซูมได้
นัดเดียวเลย นัดเดียวตาย
บาซูก้าก็ซูมได้
ป้าซูมได้เหรอคะ
นี่ไง
นัดเดียวนัดเดียว
นัดเดียวของหนูตาย
นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว
เราใช้ปืน shotgun ดีกว่าตั้งเยอะ เออ เฮ้ยซอมบี้นี่วิ่งท่านารูโตะเฉย
มีกระสุนครับป๊าป๊าวิ่งเก็บกระสุนกันได้ไหม
นี่ขอกระสุนกระสุนนี่ยังไม่มีอยู่
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บไป เรามองเห็นกระสุนอันเดียวกันไหมเนี่ย
โอ้ my god แล้วกระสุนแฮกกระเดียว
เปียง เปียง เปียง
ป้าหนูเข้าโรงเรียนก่อนเลยป้าหนูเข้าโรงเรียนก่อนเลยป้าหนูเข้าโรงเรียนก่อน
เปียงค่ะ
ป้าหนูเข้าโรงเรียนก่อนเลยหนูกลัวปีศาจ
ลิลลี่วิ่งไปหลบใช่ไหมคะ
เพราะเลือดหนูก็ตาย
หลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อน
What? ไปเลย ใครจะรู้ว่าที่โรงเรียนมันมีศพซอมบี้ตัวหนึ่งด้วยโอ้โหต้องมีจัดการ
มีบอสมาไหมคะ
หนูเข้าไปอยู่ที่โรงเรียนให้ค่ะ ไม่กลัว คุณมีซอมบี้จะเอะหน้ากระโดดลงมา ใครไม่ดัดทานประตูปะเนี่ย เออ เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมคะ
ซอมบี้เข้ามาโรงเรียน
ซอมบี้เข้ามาในโรงเรียนด้วยนะคะ
เกือบตาย
เดี๋ยวนี้คุ้มกันโรงเรียนไว้ เวลากำลังจะหมดแล้วคุ้มกันโรงเรียนไว้ ป๊ายิงตัวลูก ไปยิงตัวลูกก่อน
ฮะบอสมาอยู่ในโรงเรียน
อยู่ในโรงเรียนนะคะ
เฮ้ยซอมบี้กระจก ซอมบี้พี่กระจกเฉยยังวะเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เดดี้อยู่ตรงไหน บอสเกิดในโรงเรียนเหรอคะ
ใช่เนี่ย ไอตัวเนี้ย โอ้โหที่จัดการเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
ไหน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 ป๊าป๊ามาช่วยแล้วป๊าป๊ามาช่วยแล้ว ป๊าป๊ามาช่วยแล้วไหนตรงไหน
ตัวนี้เฮ้ย
ไปยัง
เปี้ยง เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
ไปยัง
ช่วยด้วย
ไหนไหนไหนอยู่ตรงไหน
ช่วยด้วย
ป๊าป๊าวิ่งมาแล้วป๊าวิ่งมาแล้ว
เนี่ยตัวเนี้ยช่วยด้วย
ซูมซูมซูมอ๋อตัวนี้นะครับนี่ป๊าป๊ายิงทีเดียวไงเอาไงเราล่วงเลย ว้าว
เปลี่ยนด้านใหม่
เปลี่ยนด่านใหม่แล้วคะเนี่ย
ด้านนี้มันร้อนจีเลย
มีปืน AK ด้วยค่ะ เราต้องเปลี่ยนอาวุธไหม
หนูว่าช็อตกันดีกว่านะ
ป๊าอยากได้ปืนที่แบบยิงแรงๆอ่ะ
หนูก็อยากเหมือนกัน ป้าต้องเรียนเกิดของซอมบี้
อันนี้คืออะไรลิลลี่เนี่ยอันนี้ซอมบี้ออกมาแล้วเหรอเนี่ย
ซอมบี้ออกมาเลี้ยว
ปะโทยิงค่ะจัดการ
แล้วซอมบี้ไปไหนหมดวะเนี่ย
อยู่ข้างบนค่ะอยู่ข้างบน
เออเฮ้ย ตรงบันไดตรงบันได ตัว โอ้ แค่ยิงปกระจกสมตัวก็ตายแล้ว โอ้โหน้ำเลือด อีสกปรก ไปเลย
นี่
เฮ้ย
นี่ยิง shotgun เลยนะ
ช็อตกันเลย
เดี๋ยวไปยิงคุ้มกันให้
จะให้ผู้หญิงตัวขาวไม่ทับกระเด็นจะไหน เฮ้ย มันลื่นมันเหนียวหนึบเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิลลี่มีคนขึ้นมา
คนขึ้นมาบ้านใครวะนั่น
ไม่ใช่คนขึ้นมาซอมบี้ขึ้นมาเลย
แป๊บบอสเกิดบอส
บอสเกิดลิลลี่ปากระโดด
เชฟเชฟเป็นเชฟ เชฟ วิ่งกระโดด ไอ้ ซอมบี้ออกมาจากปลา ช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้มันมาฝูง อ้ามาลูก้า ช่วยด้วย เอามาเลยป้าป้าบางมันเลยเหรอ
ป๋ายิงเลยป๋าได้ยิงเลย ลิลลี่ได้ยิงเชฟโอ้โหป๋าได้ยิงเชฟแล้วค่ะ
แรงสีเขียวคือแรงซอมบี้นะคะป้าที่ปาเข้าไปอ่ะ
อ๋อเหรอคะ เอาสวยละ ป๋าช่วยเพื่อนก่อน
โอ้โหเขียวขจีปะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหน้ำเขียวเลยน้ำ อ๋อที่ปาเข้าไปมันจะตายค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ปาเลือดไปครึ่งเดียวช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
ไอ้เหี้ยแล้วกระสุนหมด
อย่าแล้วบอสมา บอสกลางมา
โอ้ผมว่าถอยยิงผมว่าถอยยิงโอ้โห โอเคกาดยิงรัวให้นี่แจ่มเลย
ช่วยด้วย โอ้โหป้าไม่มีคนช่วยลี่เลยลี่ก็จะ
ไหนลี่ตรงไหน
มาดิหนูช่วยมาเล่นแล้วก็ไม่ช่วยกันอีก
ไหนคะไหนคะไหนคะลิลลี่ผมมาช่วยแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้สองตัวนี้
ลิลลี่มีระเบิดไหม
ไม่มี เออซอมบี้ตายสักที
มายิงสอยเลย นี่ลิลลี่ตอนที่มันลากรวมนี่ลิลลี่เอาบาซูก้ายิงเลย ทีเดียวตายหมด
พอนะพอนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ไป ไม่โดน เพื่อนอยู่นิ่งๆหน่อยเพื่อนเออก็ตาย
นั่นแหละนี่ลิลลี่ตอนที่มันลากรวมๆเนี่ย บาซูก้าสอยเลยค่ะ
เออยิงเพื่อนให้ตายเถอะ เกลียด มานี่ซอมบี้ สอยหนึ่ง ซอมบี้ไม่รู้ไม่ล้างปาดเหรอ ไม่รู้จะล้าง อะไรอะ No
บอสมาแล้วคะ
เฮ้ยโอ้ยช่วยด้วย โอ้ไปช่วยจับผู้หญิงอีกแน่
ไหนคะไหนคะมาแล้วป๊ามาช่วยแล้วโอ้ no no no
เพื่อนช่วยแต่ป้าไม่ช่วยทุกคนดูป้าดูดิไม่ช่วยพูดเด็ก
ไปยังก็ให้ ไปยังเอายิงผิด ไปยังก็ให้
ที่เราหนูจะไม่ช่วยพาแล้วหนูจะช่วยเพื่อนแทน
ไปยัง ลิลลี่อยู่ตรงไหนลิลลี่ตรงไหน
หนูไม่ช่วย นี่ไงนี่ไง ต้องกดบาซูก้ารัวๆ เอาตายแค่นั้นเดียวเร็วกระจอก
นี่ไปอยู่กับลี่แล้วลี่ถอยมาลี่ถอยมาเร็วยิงถอยยิงถอยยิงถอย ยิงถอยยิงถอยไอ้โพลิสนี่มันถึก
ป้าดูเวลาด้วย
ดูเวลาด้วยเอาเวลาจะหมดแล้วค่ะ ไปยังเขาให้
ดูเวลาหมายถึงแน่
ไปยังเขาให้อ๋อเวลาของลี่นะอ๋อโอเคโอเคเราจะหมดแล้ว เดี๋ยวขอขึ้นที่หนึ่งกันนี่กันอีก1 นาทีจะหมดเวลาเราจะขึ้นที่หนึ่งไหม3 2ไปอีกนัดเดียวกระสุนหมด
FK เลย
MK ทำไมคะ ไม่ไงนัดหนึ่ง
เราได้ปืนใหม่มา
มันต้องเป็นปืนแบบรัวๆค่ะรัวๆแบบเร็วๆลี่ยิงแบบรัวๆนี่
นี่ค่ะปืน โอ้ยอันนี้รัวมากอันนี้รัวที่หนูถืออยู่
โอ้โหนี่สุดยอดเลยสุดยอดเลยถ้าอย่างนั้นนะมันจะฆ่าได้เร็วครั้งหนึ่ง
มันถึกมากโอ้ยป้าดูยิงหัวป้าป้าไปรูเลย
เออป๊ายิงหัวป๊ายิงหัวป๊าเป็นรูได้ไงเนี่ย
<laughs>
<laughs> ยิงหัวป๊าเป็นรูเลย โอ้โหลี่ยิงรัวสุดๆเลยปืนลี่อะ
หัวป้าหายไปแล้ว บอสุก้าหุ้ยของฟรี
หมับเขาให้หมับเขาให้หมับเขาให้
รัวมากอันนี้รัววะ
ป๋ายืนยิงอยู่ข้างหลังเลย
เฮ้ยโซโลโลฟัส
โซโลก็มาเหรอคะ
โซโลก็มาช่วยค่ะ
อุ้ยอุ้ยลี่ข้างๆไปจัดการให้
รัวมากของหนูรัวเกินรัวจนซอมบี้เพื่อนไปนะคะซอมบี้อ่ะ
ป๊าเก็บตัวที่อยู่ข้างหลังให้เอง เรียบร้อยเรียบร้อย
และซอมบี้อะไรพุ่มหมาเนี่ย
เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยถึงป่า
ลัก
เรียบร้อย
นั่งทานได้
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยสอย
ปืนหนึ่ง
สอย สอยให้หมด
พระเจ้า
สอยให้หมด
เฮ้ยพระซอมบี้
มีซอมบี้ยักษ์ด้วยนะคะ รีถอยมารีถอยมา รีถอยมา รีถอยมาเร็ว รีวิ่งรียิงยิงแล้วถอยหลังมาหาป๋ายิงยิงยิงแล้วถอยหลังมาหาป๋า โหรียิงทีเดียวนอนหมดเลยเหรอครับเนี่ย รีบป๋าขึ้นที่หนึ่ง
ฮะ
เนี่ย78ป๋าขึ้นที่หนึ่งโอเคเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปใหม่นะคะขึ้นที่หนึ่งแล้วค่ะเย้เย้
ป้าหนูขึ้นที่เราเท่าไหร่ไปกี้
เมื่อกี้ป๊าไม่ได้ดูเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะไป